ด่วนอีก 2 วันข้างหน้า จะสัมผัสกับอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัว The Highlands สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 16 เมษายน 2568 สภาพอากาศในวันนี้ในอีก 2 วันข้างหน้า จะเริ่มมีอากาศร้อน ส่วนตอนอากาศในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง เนื่องจากมีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก และบริเวณภาคใต้ ลักษณะอากาศตลอดทั้ง 15 วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ลักษณะของฝนฟ้าคะนองจะเกิดในเวลาไหน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆกับช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF และตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าในวันนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งกระจายตัวอยู่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ซึ่งในบริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียง ขออภัย เนื่องจากลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในวันที่ 16 ของช่วงบ่ายไปถึงช่วงค่ำ กลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้น จะปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ซึ่งในตอนเช้าของวันที่ 17 เมษายน จะไม่มีฝนฟ้าคะนองเลยนะคะ แต่ส่วนช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น จะปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก ซึ่งภาพรวมของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลง เนื่องจากจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และกลุ่มฝนจะเข้าปกคลุมฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศ ทำให้ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นในตอนเช้า และส่วนในตอนกลางวัน เริ่มจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และต้องจับตาดูวันที่ 18 เป็นต้นไป จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะเข้ามาปกคลุมแทนมวลอากาศเย็น และมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน จะอ่อนกำลังลง แต่ในเมื่อวานที่ผ่านมา มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะอ่อนกำลังลง ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัว แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากจะมีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และจะพัดปกคลุมบริเวณภาคประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงเกิดฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในวันที่ 18 เป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือนเมษายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะเข้ามาปกคลุมแทนมวลอากาศเย็น ทำให้มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะเริ่มมีอากาศร้อนจัดในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีอากาศร้อน แต่ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางตลอดช่วงนะคะ และส่วนภาพรวมของวันที่ 18 เป็นต้นไป การกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในช่วงบ่ายไปถึงช่วงค่ำยังคงเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง เนื่องจากมีลมดังกล่าวปกคลุมอยู่ ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ จะกลับมามีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง แต่ส่วนมากจะเกิดฝนฟ้าคะนองในทิศตะวันตกของประเทศนะคะ ส่วนลักษณะอากาศปลายภาคในวันนี้ ประเทศไทยตอนบนและได้รับจากลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ ลมตะวันตกเฉียงใต้ จะพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามา จะปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ควรหลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน เพื่อเสริมความแข็งแรงของผลไม้ และสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วยนะคะ จึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ขออภัย ร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ไม่ใช่ดิ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง ไม่ใช่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ขออภัย อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส สภาพอากาศที่หนาวเปลี่ยนแปลง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงบริเวณดังกล่าว ควรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการทำงานกลางที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน จะมีกำลังแรง โดยบริเวณอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็ก บริเวณอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งไปอีก 2 วัน การสะสมหมอกควันของค่า PM 2.5 ครั้งนี้ ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะสะสมเป็นเกณฑ์ปานกลางหรือค่อนข้างมาก และแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากการระบายอากาศที่ไม่ดี ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรห้ามอยู่กลางที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆด้วยนะคะ ควรสวมใส่หน้ากากเพื่อทำงานออกกลางที่โล่งแจ้งทุกครั้ง ควรล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่เป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดปุ่มแชร์ กดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ The Highlands สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย